ถึงเวลา challenge มัน สวัสดีค่ะ เอโกะ So Hungry นะคะ วันนี้เอโกะจะมากิน ความจริงอะถ้าส่งกลิ่นไปให้ได้เนี่ย ผู้ชมจะต้องรู้ว่ามันคืออะไรแน่เลย
หอมมาก
วันนี้เอโกะสั่งโดนัทมา ชื่อก็แบบดูแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะอายูมิ
แบบนี้
อยากให้มาดมมากเลยก็คือแบบมัน
คือกลิ่นแบบ
หอมมาก
ที่เท่าที่ดมกันมาแล้ว คือกล่องเนี้ยคือแบบส่งกลิ่นแบบ
หอมอะมันกลิ่นหอมหวานมาก
หอมแบบ
เอาเป็นกล่องนี้ก่อนนะทุกคน แทนแทนแทนแต่แนว คาราเมล
คายาแมวอร่อยอะ
คือกลิ่น
ก็อร่อยแล้วอะ
กลิ่นมันแบบ ดูดิ คือให้ภาพเล่าเรื่อง คือแบบคาราเมลดูชุ่มฉ่ำมาก กล่องที่สอง อะไร ว้าว ของเขาชอบเลย
อันนี้เขา
ซินนามอน โอ้โห
อันนี้เขาเฉยๆแต่ว่ากลิ่นหอมจริง
อ่ะกล่องที่สามลองเปิดเลยแล้วกันนะแทนแทนอ๋อ อันนี้คือตัว original ของเขา
อุ้ยอันนี้น่า
ฮอกไกโด milk ว้าว เอาไหนต่อดี
อันนี้ละกันแขนยาวใช้วิชาแขนยาว
อ่ะ อุ้ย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 ช็อกโกแลต
เทนเทอุ้ย อันนี้คือเครื่องแน่นมากอะแบบว่าจะเต็ม
อุ้ย
จะเต็มเวอร์
อยู่ๆก็หวานเจี๊ยบ ห้องเราเด้อ
มันเป็นสีม่วง
อุ้ยอันนี้สวยอ่ะ
อุ้ยมีทองด้วย
เฮ้ย อุ้ยมีทองคำเฮ้ย อันนี้ถ่ายรูปขึ้นหน้าเลยอ่ะ ในไอจีอ่ะ
คือถ่าย
ต่อไปกล่องท้าย อุ้ย
อันนี้เป็น
โอริโอ มัทฉะว้าว
รวมมาให้แล้วก็อันนี้คาราเมลเหรอ เห็นทางร้านบอกว่าสามรสนี้เป็นสามรสใหม่นะ
ใช่นะ ว้าว น่ากินมาก โอเค ตอนนี้ก็เปิดโดนัททั้งหมด 8 อย่างละ เดี๋ยวตอนนี้ขอไปจัดจานสวยๆกันนะ
อืม
รอบหนึ่ง
และแล้วเราก็จัดจานเสร็จนะคะ
น่ากินมา
หอมมากหอมแบบหอมโคตร
ก ของเขาทั้งหมด 7 ชิ้นน้องโม1ชิ้น
ไม่เกี่ยวโมกลับมาแบบว่ามาชิมอย่างละชิ้นเพราะว่าเอโกะเขามี challenge วันนี้อะไรคะบอกไป
challenge โดนัท50 ชิ้นจะกินหมดไหม หรือว่าจะกินได้แค่ไหน
ไม่ต้องถามหรอกว่าจะกินหมดไหมมันกินหมดอยู่แล้ว
<laughs> แต่เรื่องของเรื่องตอนแรกอะไม่ได้กะจะ50 ชิ้นกะจะกินทั้งกล่อง แต่คราวเนี้ยพอมันมาถึงอะมีคนงอแงไง จะกินด้วย
<laughs> ใช่ก็เลยขอเอาคลิปด้วยจริงๆไม่อยากมา
ก็เลยโผล่มาคือตอนแรกกะจะไม่ได้โผล่มาเลยนะ
ใช่
ดูสภาพ
ใช่ก็คือน้ำไม่อาบแต่งหน้าอย่างเดียว
อันไหนกันนี้ อันแรกก็ต้องเป็นแบบ เป็นตัว original ของเขาเลยเนาะ
<laughs> อ่ะอันนี้เป็นรสอะไรคะ
ฮอกไกโด milk อยากจะบอกว่าแป้งของเขาอะมันนุ่มมาก
หัวหัว หัวหัว ดูความแฟร์ในชีวิตอ่ะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูกันนะคะ
อืม อืม อืม
เขาไม่ให้กินร่วมกันเพราะว่าเราต้อง
นุ่ม
social distancing คือครับ
อืม มันโคตรอร่อยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันหอมมากเลยอ่ะ
เนื้อเบามาก เบาแต่ดี มันก็จะติดคอหน่อยๆงั้นเราขออัญเชิญเครื่องดื่ม
อร่อยมาก
ประจำกาย ประจำกาย
โดนัทต้องกินกับกาแฟต่อไปเป็นชิ้นที่2 cinnamon
รสชาติอะไรคะ cinnamon เหรอ
ใช่เขาชอบ cinnamon มากเลยดูซิว่าคนที่ไม่ชอบ cinnamon อ่ะเป็นยังไงบ้างแต่เขาชอบมาก
แต่กลิ่นชอบ
หอมอ่ะ
อือหือแล้วให้หน้ามาแค่นี้จะรู้รสชาติไหม ให้คุณปูด มันดีนะ
อร่อยอ่ะ
อร่อย ก็อร่อยอยู่ดี
ต่อไป มันม่วงคลาสสิก
มันม่วงเกรสนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตัดเอาโอเค
เมียว
<laughs> ซึ่งมีทองติดอยู่ด้วยแต่ซึ่งตรงที่เป็นทองอ่ะเราไม่ได้กินอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเอโกะกินแล้วค่ะ
มันหวานละมุนอะแต่อันเนี้ยหวานกำลังดีอะ ต่อไปชิ้นที่ 4 เป็น Double Choc ก็มี White Choc แล้วก็อันนี้น่าจะมีช็อกหรือ Dark Choc วะ นี่ช็อกโกแลตหอมมาก ช็อกโกแลตเขาอ่ะหอมมาก
ช็อกโกแลตแบบ หอมโกโก้มากอ่ะ อุ๊ย ทำไมต้องทำอร่อยขนาดนี้
ต่อไปเป็น ช็อกโกแลต powder แน่
อันนี้ก็น่ากิน
ฟูอุ้ยแป้งนุ่มอ่ะ
แป้งแบบเขาเรียกว่าอะไรมันมีความแบบ
ฟูอ่ะไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ฟูๆหนุบ
ฟูฟูหนึบหนึบชอบอ่ะ ดี
ๆอันนี้ดี
โอเคชิ้นที่6 Oreo White Chocolate การกินโดนัทที่แบ่งให้น้องสาวที่ถูกต้องแงะ แล้วพี่เขาก็แบ่งให้
แบ่งชิ้นที่ใหญ่กว่าให้ตัวเองเห็นชัด
ไม่นี่ แบ่งโอริโอให้ด้วย
ๆคนเป็นพี่เขาทำกันอย่างนี้กันใช่ไหมคะ ใช่ไหม
แบ่งแล้วคนละครึ่งนะ อร่อยมากเลยอ่ะ
ดี
โอเคต่อไปเป็นตัว Double Matcha ว้าวเป็นอีกหน้าหนึ่งที่น่ากินมาก
เราก็ไม่ใช่สายมัทฉะอีกแล้วแต่ก็จะลองชิมเพราะว่ากลิ่นหอม
อุ้ยอุ้ย แอบชิมหน้าก่อนแล้วอะ กลิ่นชาดีมากชาหอมมากอ่ะ
อืม ต่อไปเป็นชิ้นสุดท้ายเนาะ
แหมอยู่ๆก็แบบว่าฉันจะมาแบ่งเอง
เป็นรส เห็นมันใกล้ไง
โอ้โห
เห็นมันใกล้ใช่เป็นรส salt maple caramel เนาะ
ใช่เป็นกลิ่นที่หอมมาก
อันนี้คือแบบ
ตอนนี้
อยากให้สั่งอะอยากให้ดมอะดมดมดม
กินแล้วนะคะ อร่อยอ่ะ
ดีว่ะ
ฟินอะ
วัตถุดิบของร้านอะ เชื่อว่าดี
ถึงเวลา challenge ของเอโกะแล้วค่ะ
เข้าสู่ช่วง challenge ตุ้งตึง
แทนแทนแทน ในที่สุดก็ถึงช่วงเวลาที่รอคอยช่วงเวลากินโดนัทของเขา เอ้ย เอ๊ะแบบนี้ อย่าเพิ่งโดนัทตกไปไหน โอเคนึกว่าโดนัทหนี
โดนัทจะปลิวไปไหมล่ะ
ถึงเวลา challenge ตอนแรกอ่ะจิโกะพูดไว้ว่าจะเริ่มกินโดนัททั้งหมด50ชิ้นใช่ปะ challenge
แต่ว่าเมื่อกี้พอรีวิวไปรีวิวมาเนี้ยเดี๋ยวพี่ตากล้องก็ขอกินผู้จัดการก็ขอชิมพี่ที่ถือไฟเขาก็แบบขอชิมหน่อย
ก็ไม่รู้ชิ้นอยู่ท่าไหนหันมาอีกทีนึงเหลือแค่เนี้ย40ชิ้น ก็เลยโอเค challenge 50ชิ้นเป็นเหลือ40ชิ้น โอเคค่ะงั้นจะเริ่มกินกันแล้วนะคะ40ชิ้น นี่ มัทฉะ ช็อกโกแลตอร่อยอ่ะ white choc คาราเมล ดีมากดีมาก แถวที่2ไปเลยกันต่อเลย ต่อไปจะเป็น powder ช็อกโกแลต powder นะคะ Cinnamon
A few moments later.
ชิ้นสุดท้ายของแถวที่2 โอเค งั้นก็เป็นแถวที่3ก็จะเป็นซานด์วิชเม เป็นหน้า double chocolate ออกเสียงแบบญี่ปุ่นก็ดับเบิลช็อกโกแลต <laughs> โอเค กินแล้วนะ หวานเจ๊ เอามา มัน อร่อยอ่ะ ชิ้นสุดท้ายของแถวที่3最後の一つ3段目のแถวสุดท้ายแถวที่4เฮ้最後まで聞きますนะ โอเคชิ้นสุดท้าย最後の一ついきますชิ้นสุดท้ายของวันนี้แล้ว ไม่อยากให้มันหมดเลยแบบ แยกร่างให้มันเป็นแบบหลายๆอันอีกรอบนึง อยากให้มันหมดเลยอ่ะ โอเค นับถอยหลัง เวลาอันแสนสุขของข้าแล้ว อร่อยอ่ะอยากให้หมดเลย ถ้าใครดูถึงตรงนี้ใครอยากกินโดนัทขึ้นมาบ้างรู้นะว่าอยากกินขึ้นมาใช่ไหมนี่เลยทิ้งตรงนี้ไว้ให้เลยค่ะ Ayumi Donuts <laughs>